ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ทุกที่ทุกทางทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ อยู่ผมแดนนี่คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ในเกม FC 25 Mobile by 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 Ranking Today อะไรของผมวะเนี่ย วันนี้ผมจะมาสอบถามผู้รู้ผู้เซียน FC Mobile นะครับ คืออันนี้ก็ยอมรับตรงๆนะครับ หลังจากที่ FC ไม่ใช่สิ หลังจากที่ FIFA 2023 เริ่ม FC 23 เอย FIFA ไอ้23 Mobile เปลี่ยนมาเป็นFC Mobile ผมก็แทบไม่ได้เล่น FC Mobile จริงจังเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ แบบคือแต่ก่อนผมก็เล่นจริงจังนะสำหรับ FIFA นะ แต่ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็น F ทรง FC อะไรนี่ผมก็ไม่ได้จริงจังเหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วนะครับผม เพราะว่าด้วยความ ก็ง่ายๆก็อะไรหลายๆอย่างนะครับผม อะไรหลายๆอย่างที่แบบ ที่มันก็ เป็นอะไรที่ไม่สามารถบอกได้มั้งครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนภาพมาแล้วมันก็ไม่แบบ ไม่มันเหมือนเก่าอะครับผม ผมอาจจะเบื่อด้วยแหละมั้ง คือแต่ก่อนนี้ผมเล่นหนักนะ ผมแบบเล่นตั้งแต่เช้าเย็นๆเช้าเย็นๆเล่นได้ไม่มีเบื่อไม่มีแบบ ไม่มีเบื่อ เล่นได้ตลอด 24 ชั่วโมง เล่นได้ตลอดเวลาครับ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็ทำไม่ได้เหมือนเก่าว่ะ เอาตรงๆเหอะ ไม่ใช่ว่าผมเบื่อเกมหรอกนะ หรือเบื่อวะ ก็อาจจะเป็นอาการเบื่อเกมก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันครับอันนี้ แต่แป๊บนึงนะ ผมขออันนี้ก่อน หัวสลับนักเตะครับ ผมจะขายนักเตะนะ แต่จูนี่น่าจะขายไม่ได้ กาก้าก็น่าจะขายไม่ได้ อันนี้ขายได้ไหมวะ น่าจะขายไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ไปทีมนี้ ทีมนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันครับ โอเค อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนนะ อันนี้อาจจะขายได้มั้ง หรือเปล่า <sighs> วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับ มาบ่นเฉยๆนะ คือผมจะมาสอบถามพี่ๆ คนที่เซียนนะครับ คนที่เซียน FC 25 Mobile ว่าการ์ดนักเตะที่ผมมีตอนนี้คือมันค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างล้นทีมนะ การ์ดนักเตะตอนนี้ของผมมันค่อนข้างล้นทีมมากๆเลยครับ แบบ ผมอยากจะรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ การ์ดที่ล้นทีมเนี่ย มันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ มันเอาไปแบบ ไปขายได้ไหมแบบไปขายดีไหมหรือว่าเอาไปแลกอะไรดีครับ มันทำอะไรได้บ้างครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู คือนักเตะแบบการ์ดนักเตะโคตรเยอะดูดิ มันก็ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ก็ที่รู้ๆหลักๆก็น่าจะเอาไป train ให้นักเตะเราเก่งขึ้นไงแต่ว่าตอนนี้แบบ ทีมผมยังไม่ได้แบบเป็นรูปเป็นร่างอะไรเลยครับแบบ มันยังกากครับทีมผมมาตอนเนี้ยเอาตรงๆเลย ทีมผมมันค่อนข้างกากครับเดี๋ยวผมขายพวกนี้ก่อน ตั้งราคาสัก20สักขอสัก20ได้ไหม20ก็ขายให้ผมหน่อย อันนี้ก็ขอสัก17ได้ไหมโอ้ได้แค่15ว่ะ15ก็ได้ ปาโลเบนี่แต่ก่อนนี่ก็ เยอะนะ ขอ15ได้ไหมโอเค15 500,000ได้อยู่ครับ แล้วพวกนี้แบบ มันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับแต่พวกการ์ดทองนี่ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรดีก็ น่าจะต้องเอามาอัพนักเตะละมั้ง ไม่น่ามีอะไรแบบมากมายไก่กอดูดิคลังผมจะเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน มีของอะไรรับบ้าง โทเค็นอันนี้มันไปทำอะไรวะกิจกรรมก็มีเยอะแยะครับ กิจกรรมเยอะแยะเอาง่ายๆกิจกรรมเยอะจัดจนผมขี้คร้านเล่นอ่ะ กิจกรรมเยอะจริง ตอนนี้ผมมี200 ล้านกับ 40,000 เพชรนะครับ ถ้าเอาไปเสริมทัพจริงๆไม่รู้ว่ามันจะได้สักกี่น้ำสักกี่คน ไม่รู้ว่าจะได้ทีมดีๆไหมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา ลองจัดแผนคร่าวๆดูก่อนนะ มาลองดูมา จัดแผนคร่าวๆตอนนี้เดี๋ยวขอสร้างอัตโนมัติไปก่อน แผนคร่าวๆตอนนี้เราได้ประมาณนี้นะครับ เราจะลอง เอา4 1 4 1ไม่ได้วะ อันนี้ก็ยังไม่ได้วะ นี้น่าจะ work อยู่นะ เพราะเรามีกาก้ามูชล่า ผมว่าโอเคอยู่นะอันนี้ไม่ได้แย่นะ หรือเปล่า หรือเปล่าครับแล้วก็เอา เอานี่ไปยืนได้ปะ เอาไม่ได้วะ เออ นี่ก็ทีมคร่าวๆนะ เฮ้ย ทำไมแบ็คขวามันมั่วอย่างวะเนี่ย แบ็คขวาก็น่าจะใช้เทนแล้วครับ อันนี้ทีมคร่าวๆนะตอนนี้ครับ ตอนนี้ถ้าเสริมหลักๆก็น่าจะแบบ เดี๋ยวลองขอไปลองเล่นสักแมตช์กับทีมนี้แล้วกันมาลองดูหน่อยว่ามันยังไหวไหม เออแรงก็ใกล้รีแล้วนี่ แรงใกล้รีอะไรใกล้รีแล้วก็ ผมอยากจะกลับมารันอยู่เกมนี้ ไม่ได้มาเล่นจริงจังเหมือนแต่เก่าแต่ก่อนนานละ ก็คิดถึงอยู่ครับบรรยากาศเก่าๆนะ อันนี้ก็เป็น แต่ก่อนนี่ชอบมากจริงอ่ะเกมเนี้ยถามว่าทำไมเสียงผมแบบดูไม่ค่อยมี energy สักเท่าไหร่ ตอนนี้มันก็เป็นเวลาเช้าเกินนะครับ เป็นเวลาตี 5นะครับ ผมเพิ่งตื่นนะ ผมเพิ่งตื่นผมก็มาเล่นเกม FC Mobile 2028 เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แดนด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่จบคลิปนะครับ แต่ขอมาเล่นทีมนี้ก่อน อันนี้ทีมยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างแบบ 100% นะ แต่ก็เอนดิกมาแล้ว เอนดิกออกขวาไป ให้รูเบน รูเบนอะไรไม่รู้ มาที่ริคาโดกาก้า กาก้าเลี้ยงล็อก เลี้ยงล็อก เลนเชง และซัด โอ้โห ยังคมอยู่ว่ะ ทีมนี้ผมว่ามันก็ยังพอไหวนะ เพราะว่าฝีมือผมโหดนะ เพราะว่าฝีมือผมโหดนี่ไงมาแล้วครับ มาแล้วครับ เลนเชง เลนเชง และกระชากมา กระชากมาแล้วปั่นเอี้ยว 2-0 ครับ พูนสวัสดิ์ไปแล้ว พูนสวัสดิ์ไปแล้ว มาดิ โอ้ยหาวะ มาดิน้อง มาดิครับ กาก้าแทงต่อเลย และเอนดิกความเร็วมี หมอนี่มันเอา และ power shot โอ้ย จะ power shot ทำไมวะเนี่ย น่ายิงดีๆเลยวะ ไม่น่าติดแอค ไม่น่าติดแอค มาครับ มาที่รูเบน แล้วก็อโดบ้า อโดบี้ ไป โมเชล่าได้ปั่นหน่อยก็เรียบร้อย 3-0 ไปแล้ว โอ้โห เราเอาเขาหนักนะเนี่ย แก้แค้นหรือเปล่า เจอโลโก้แมนซิตี้ไม่ค่อยชอบครับ เพราะว่ามันเพิ่งถล่มเรา 3-0 นะครับ แฟนลิเวอร์พูลอย่างผมมันเจ็บใจยิ่งนัก และกาก้าเนี่ยเข้ามาแล้ว เห็นช่องแทงมา เบลลิง เบลลิง โอ้โห แม่งข้ามคานได้ไงวะเนี่ย เห็นไหม มันไม่เหมือนเก่านะครับ ถ้าเป็นสมัย FIFA นี่แบบ เราปั่นหลอดแดงมันไม่ข้ามคานครับ ตรงๆเลย เออ ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ คือแต่ก่อนแบบสมัย FIFA แบบปั่นหลอดแดงไม่มีข้ามคานครับ ดูดูผมจะลองปั่นหลอด โอ้โหอันนี้ไม่ได้แดงอะไรเลยนะ ดูดูดูสมัย FIFA แต่ก่อนนี่ ปั่นตรงนี้หลอดแดงเข้านะ แต่อันนี้แบบ มันไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนว่ะ แต่มันก็ดีอยู่แหละที่มันไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะ แต่ผมชอบง่ายๆไง เออ ปั่นดูหน่อย โอ้ฉลับอีก อันนี้จะทดลองเฉยนะครับ เฮ้ย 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 สวยหลังเรายังเอาอยู่ โอ้ หมดเฉยว่ะ 3-0ครับ ครึ่งแรก <sighs> มาดูกันเราจะเริ่มแบบ เราเริ่มจากศูนย์ทุกอย่างนะทีมเรา มาดูกันว่าเราจะปั้นให้ทีมเรากลับมาโหดได้ โหดเหี้ยมเหมือนสมัยเล่น FIFA หรือเปล่า ปาแล้วครับโมเชล่าโอ้โห นี่นี่นี่ยุคก่อน FIFA แบบแดงตรงนี้แบบเข้านะเอาแต่นี้ก็เกือบอยู่นะ มันก็ไม่ได้ต่างมากหรอก ดูดูดูผมจะลองเอ้ย นี่นี่ตรงนี้ FIFA ชอบเลยสมัยแบบนี้ ตรงนี้แหละ สมัย FIFA อุ้ย เกือบเข้าอยู่มาซ้ำก็ได้ เอาเรื่องอยู่ครับ เออ มันปั่นไม่คมเหมือนแต่ก่อนว่ะ แต่ก่อนแม่ง ปีกซ้ายเร็วๆ ค่า curve เยอะๆนี่โอ้โหโคตร meta แล้วก็เปิดหม่งออนไลน์ด้วยนะครับ สมัยนั้น หนุกจัด เอ็นดีเออ 5-0ครับ เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดมาครับ กาก้าตัดบอลได้อีกแล้ว และกระชากหนีคู่แข่งครับ ผีกาก้า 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 ผีกาก้าเขาว่าน่ารัก ไอ้เหี้ยมันทำอะไรวะเนี่ย หมายถึงผมอะมันทำอะไรให้กาก้าวะ ปลายแล้วครับ ปลายแล้วครับ ตัวจี๊ดและ fake news และได้ปั่นโอ้โห เน้นเอาฮาแล้วครับตอนนี้คู่ต่อสู้ก็หมดปัญญาสู้เราเหมือนกันครับ ต่อบอลไม่ติดแล้วครับคู่ต่อสู้ต่อบอลเฮ้ย เฮ้ย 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 เออ ไปครับ เทนอ๋อแหลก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 อ๋อเอาเน็ตใครวะ เฮ้ย เฮ้ย และเทนอเล็กซานเดอร์โนมาตั้งแต่แบ็คขวาเพื่อที่จะมายิงเองหรือเปล่า เพื่อที่จะมา โอ้ แม่งเอ้ย ปั่นติดทีมตัวเองคุยเหลือจะเชื่อปะทำไมไม่หลบดีๆหน่อยวะพี่ ดรอปบอลลงมาเล่นครับกระตูไปครับที่เทนเหมือนเดิม แล้วเทน ฟุบฟับหรือเปล่า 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 มา เอ้า โอ้ หมดเร็วเกิน โอ้โห หมดไวไปป่ะ กำลังได้บุกเลยเฮ้ย โอ้ โอ้ไม่ไหวว่ะ กูตื่นเช้าเกิน กูหาวนอนว่ะน้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมจะมาถามผู้รู้เฉยๆครับว่า พวกเศษนักเตะที่ส่วนเกิน นี่พวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ได้นะครับผมครับ บ๊ายบาย